เราได้ผมได้มาในวิวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยเห็นตัดพ้องกันเยอะมากเลยครับรุ่นนี้เป็นรถยนต์ที่รุ่นยอดนิยมนะครับผมคือแม้จะ10ปีแล้วรุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นสี่คันหนึ่งที่รถเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมรถกับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผมเป็นรุ่นฟิลเนอร์ยกสูงเครื่องยนต์2.5ลิตร v ี Turbo นะครับผมเป็น4ประตูนะครับผมดับเบิลแคปนะครับผมตัวนี้4ประตูนะครับผมยกสูงด้วยนะครับผมเอาันะครับผมารถสวยยมากเลนะครับผมคคันนนนีี้เป็สดะชอบรถ มาเรา mastery, า Juice ิ่มต้นกันที่จักรกันจัน้ากันเลยนะครับผมกันจันนาเป็นแบบโค้เมียมนะครับผมเนี่ยสภาพมันดูสวยนะครับผมเนี่ยสภาพมันดูสวยเลยนะครับผมโค้เมียมนะครับผมตัวนี้นะสภาพมันดูสวยเลยนะครับผมนะแล้วก็มีสีด้านมีสีสลับสีด้านตรงนี้นะครับผมสีนูสวยนะครับผมเป็นกิบเป็นเก็ดนะครับผมแล้วก็โลโก้สลักโตโยต้านะครับผมดูสวยงามนะครับผมอ่ะมาดูที่ไฟหน้ากันนะครับผมไฟหน้าเป็นปติดเนิเซ์เตอร์นะครับผมหรือว่าไส้หลอดนะครับผม ให้ดูให้ดูไส้หลอดนะผมตัวนี้เราก็มีก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ว่าสวยๆเลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับผมได้ไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับผมมาแล้วก็มีกระจกข้างอันนี้มาให้ด้วยนะครับผมเนี่ยก็แต่งมาจากจะของเดิมนะครับผมคือว่าเซอีกแบบหนึ่งนะครับผมดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับผมเอาดสภาพตัวรถสภาพเดิมๆนะครับผมแต่สภาพเดิมๆเลยนะครับผมสติกเกอร์ไหลัก ทิกรไฮรักซู่ครบแล้วก็รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับผมกระจกเป็นกระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับผมตัวนี้อ่ะมาดูที่ขนาดยางกันเลยนะครับผมขนาดยางเป็น265พันห้บหกหาร้อยหรือขอดสนะครับผมเป็นล้อแม็กซถือว่าสวยมากเลยนะครับผมล้อแม็กถือว่าสวยมากเลยนะครับผมเป็นล้อแม็กเฉพาะรุ่น4ประตูนะครับผมรุ่นนี้ล้อแม็กลายแบบนี้เฉพาะ4ประตูนะครับผมล้อแม็กสภาพเป็นดูสวยเลยนะครับผม จะแค่รอยฝุ่นนะครับผมตามการใช้งานนะครับผมแต่ถือว่าโดยรวมถือว่ายังสวยเลยนะครับผมโลแม็กนะครับผมอ่ะมาดูกันที่ตัวนี้กันเลยนะครับผมมือปืนแบบโคูมีแอนะครับผมย้ำว่ากระจกแท้ทุกบานเลยนะครับผมเนี่ยเซอร์ลักโตลต้ากระจกแท้ทุกบานนะครับผมเนี่ยมือปืนเป็นแบบโคูมีแอนนะผมตัวนี้สู้สวยเลยนะครับผมอ่ะมาดูที่ภายในกันนะครับผมภายในคนนั่งเลยครับผมภายในคนนั่งนะครับผมเบาะดูปิกเบาะดูสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย ปเบาเาดูแบบสวยๆอยู่เลยนะครับผมเน่นๆอยู่เลยนะครับผมซื้อมาเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับผมเป็นบอกผ้านะผมตัวนี้เบกผ้าเป็นสีเบจนะผมก็สีครีมนะผมทีนี้ก็เป็นที่เก๊กใส่ของนะผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะผมคู่มือการใช้งานนะผมตัวนี้เก๊กใส่ของนะเป็นคู่มือการใช้งานนะผมมานะผมก็มีอะไรมากนะผมตัวนี้ให้ดูดูนี้หน่อยนะครับผมมันมีรอยรอกเลยนะครับผม มันก็ที่เปิดกระจกไม่มีรอยรอกกันนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมเบาะตัวเอ๊ไม่ใช่เบาะสินั่งตัวนี้ไม่มีรอยขาเลยนะครับผมให้ดูนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมมือเปืือกเป็นแบบสีเบดด้วยนะครับผมโดยรักษาง่ายนะผมสีเบแล้วก็มีที่วางแก้วน้ําตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีลโาโพงด้วยนะครับผมนะครับผมแล้วก็มีวีโก้นะครับผมสลักวีโก้ตรงนี้แล้วก็ให้ดูสภาพน็อตนะครับผมน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะครับผมเนี่ย ดูน็อตนะครับผมสภาพน็อตไม่มีรอยขยับอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมอ่ะรอยเป็นอาดเป็นเดิมนะครับผมอ๋อเป็นอารดดูเดิมเดิมนะครับผมเนี่ยดูเลยนะครับผมรอยเป็นอารดดูเดิมเดิมเลยนะครับผมนสภาพสวยๆนะครับผมคันนี้นะสภาพสวยๆนะครับผมฮะมีคิ้วกันสาดไม่ด้วยนะผมตัวนี้ดูสภาพนะครับผมตัวนี้มีรอยลอกเหมือนกันนะครับผม นังตัวนี้ไม่มีร ER. อยขาดเลยนะครับผมสภาพดูสวยเลยนะครับผมมาดูเบาะนะครับผมเบาะก็ไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมเบาะก็ยังดูสภาพดูสวยเลยนะครับผมเนี่ยเบาะดูดีนะครับผมเนี่ยครับรอยหวังดูดูดีเลยนะครับผมเนี่ยแน่นๆ่นอยู่เลยนะครับผมฟองน้ําดูแน่นๆอยู่เลยนะครับผมฟองน้ําสภาพเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีที่ใส่ในแก้วน้ำตรงนี้มาให้ด้วยนะครับผมอาจจะมืนๆหนึ่งนะครับผม สภาพวันนี้เฟื่ออากาศคุ้ตกนะครับผมแล้วก็มีที่ใส่ของตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผมข้างหลังเบาะนะครับมาสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับผมคันนี้อ้าวมาดูที่ข้างหลังกันเลยนะครับผมสภาพเดิมเรือนะครับผมนี่ยร่อนเดิมนะครับผมมีการสีแต่ว่าข้างในมีสติ๊กเกอร์นะเดี๋ยวซื้อไปเราซื้อสติ๊กเกอร์ติดมาให้นะครับผมตัวนี้สัญลักษณ์โลโก้ครบนะครับผมตัวนี้ไฟไฟเบรกไฟเลี้ยวเป็นแบบไส้หลอดนะครับผมนะตัวนี้แล้วก็สัญลักษณโตโยต้าอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ไฟเบรกตัวพิสานตรงนี้นะครับผมติดคิวโครเมียมให้ด้วยนะครับผมเพื่อขับสวยงามนะครับผมตัวนี้แล้วก็มือเปิดตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับผมแต่งแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมเือว่าสวยมากเลยนะครับผมคันนี้เอ้าให้ดูตรงนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์ไฮรักรุ่นนี้เป็นรุ่นกาลนะครับผมเป็นรุ่น E นะครับผมสติ๊กเกอร์ไฮรักอยู่ครบนะครับผมไฮรักวีโก้แชมป์นะครับผมอยู่ครบนะครับผมเม็ดอาร์ตรงนี้กันสักหน่อยนะรอยกระบะตัวนี้นะครับผมมีรอยแตกนะครับผมนี่ อาจจะสีดําอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมไม่มีรอยแตกเลยนะครับผมไม่มีรอยแตกกันมีรอยหักสภาพเดิมๆนะครับผมเนี่ยสร้างหนุ่เดิมๆนะครับผมรถสวยๆเลยนะครับผมรถคันนี้นะนะครับผมเนี่ยสภาพมันดูสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยไม่มีรอยแตกกันนะครับผมรถกระบะไม่มีบรรทุกหนักนะครับผมแม็กเกอร์ยังสภาพสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยให้ดูแม็กเกอร์นะครับผมเนี้ยแม็กเกอร์เดอสภาพสวยเลยนะครับผม กันเลยนะครับผมเนี่ยสติ๊กเกอร์ฟิลเลอร์นะครับผมเดี๋ยวข้างนั้นเนี่ยเราใส่ให้นะครับผมไม่เป็นไรสติ๊กเกอร์ซอดเดิมๆนะครับผมเนี่ยซอดเดิมๆนะครับผมให้ดูล้อแม็กหลังนะครับผมล้อแม็กหลังนี่สวยงามเลยนะครับผมถห้ว่าคันนี้เนี่ยสวยงามตะขันทุกจุดนะครับผมกระจกแท้ทุกบานทางโตโยต้านะครับผมเนี่ยแรงงานทางโตโยต้านะครับผมเอาให้ดูสภาพภายในข้างนี้หน่อยนะครับผมดูสวยเลยนะครับผมมีที่ใส่แก้วน้ําด้วยนะครับผม ให้ดูรอยเม็ดอาร์นะผมอ่ะรอยเม็ดอาร์ตเดิมนะผมตัวนี้ส่สภาพดูสวยเลยนะผมคันนี้อ่ะมาดูกันที่คนขับกันนะผมนี่คนขับกระจกแท้สตบารนะผมกระจกแท้สตบารทางตูด้านะผมนี่ไม่มีรอยเปียกเลยนะครับผมมือเปิดแบบโครมเมี้ยนะผมอ้าวมาดูกันที่คนขับกันนะครับผมกระจกเราผมสภาพไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมตัวนี้มือเปิดแบบสีเบจนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม่มีรอยลอกนะครับมีรอยลอกมันมีรอยซีดสียังดูสวยสวยงามเลยนะครับผมคันนี้ระบบสีท่านล็อกระบบเปิดปิดล็อกใช้งานได้ปกตินะครับผมกระจกห้ามเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะผมออโต้เฉพาะคนขับนะผมใช้งานได้ปกตินะผมจะทาให้ดูครับผมเครื่องลงได้ปกตินะครับผมนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ทั้งสี่บารเลยนะครับผมไม่ต้องมีไม่ต้องกังวลนะครับผมใช้งานได้ทั้งสี่บารนะครับผมอ่ะมาดูที่กระจกตรงนี้หน่อยนะครับผมนี่กระจกตรงนี้นะครับผมเปิดปิดเนี่ยนะครับผมปรับซ้ายปรับขวาเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมนี่แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่นะครับผมพับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับผมนี่ครับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับผมอ่ะ ให้ด so no like right ูสภาพเบาะนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะถือว่ายังดูสวยงามเลยนะครับผมตีกเบาะดูแน่นๆเลยนะครับผมเนี่ยรถยังซื้อมายังไม่เคยทำอะไรนะครับผมเบาะก็ยังไม่เคยทําอะไรไม่เคยถอดเลยนะครับผมมีแต่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าเบาะยังดูสวยนะครับผมซิกเกอร์ลมยางไม่ด้วยนะครับผมน็อตให้ดูน็อตฝาประตูนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมให้ดูนะครับสภาพเดิมๆนะครับผม อ่ะผมไปดูเลขไมค์คันนี้กันเลยนะครับผมรุ่นนี้ไม่มีถุงลมนิรภัยมาให้นะครับผมครับปลอดภัยแต่ว่ามีระบบเบรก ABS มาใหมนะครับผมไม่มีถุงลมนิรภัยมาหมนะครับผมรถคันนี้ไม่วิ่งได้แสนสามนะครับผมรถสิบเอ็ดปีนะผมวิ่งได้แสนสามก็ถือว่ารถทั่วไม่อย่างน้อยนะครับผมบางคันนี้วิ่งได้แสนห้าแสนหกเลยนะครับผมบางรุ่นนะผมที่อายุน้อยกว่านะครับผมรถคันนี้ถือว่าไม่ถือว่าหนึ่งสวยเลยนะผมไมด้วยนะตัวนี้แสนสามนะครับผมมาอันนี้นะผมไม่แท้แน่นอนครับ เกียร์นะผมเกียร์แบบ5สปีดนะผมเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะผมเข้าเกียร์ได้เป็นล็อกนะผมเนี่ยเข้าเกียร์ได้แบบเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เลยนะผมเนี่ยเ้าให้ดูเครื่องเสียงวิทยุนะผมเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผมรองรับ USB AUX CD AM FM นะครับผมนี่ก็ช่องเสียบ USB นะผมเนี่ก็ช่องเสียบ USB แล้วก็เรียตรงนี้นะครับผมช่องเสียบแจ็ค3.5มิลนะผม แล้วก็แอร์นะครับผมแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นแบบแบบหมุนนะครับผมเนี่ยแอร์นะครับผมตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นแบบหมุนนะครับผมสวิตช์ไฟขอทานอยู่ตรงนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยนี่เป็นจังหวะนะครับผมทั้งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะสวิตช์ไฟใช้งานได้ปกตินะครับนะครับผมแล้วก็เปิดดูฝากระโปรงกันเลยนะครับผมอ่ะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะ ให้ดูที่สภาพคุณยนต์นะผมสภาพคุณอยนต์ยังดูใหม่เลยนะครับผมนะให้ดูที่สภาพลอนน็อตกันก่อนนะครับผมนะลอนน็อตแก้มข้างดูสภาพเดิมเลยนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมนะครับผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยะครับผมแล้วก็ใช้รหัสมีน้ํายารหัสเอให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีใช้น้ํายารหัสเอให้ด้วยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้น็อตนะครับผมให้ดูสภาพน็อตเลยนะครับผมอะ ให้ดูแก้มข้างนะครับผมไม่มีร้อขยับเลยนะครับผมดูแก้มข้างมีร้อขยับเลยนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์สองพันห้าร้อยสีซี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็น v ทอร์โบนะครับผม,เป,ผมเป็นแบบคอมมอนเรลนะครับผมตัวนี้เอาเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงเครื่อง แต่ว่ารอยลอกตาการไปดานครับเครื่องโยม้าจกรงานจะมีให้ครั่อควาอน้ำเแน่นอนครับแล้วก็มี s ด้วยนครับด้วยี้ครับถ้าเครื่อนนอมันมีนอยเยอะไนเรื่อเร็วนครื่ออะไรต่างนะครับันี้ ก็เปิดราคาคันนี้เลยนะครับผมราคาคันนี้เราขายอยู่หน้าร้าน Toyota าไฮรักซ์วโก้แชมป์4ประตูนะผมเป็นปี2011นสิบเอะผมคันนี้เป็นปี54าสี่นะผมราคาขายที่สี่0 0 0บาทนะครับผมซื้อสรถได้นะครับผมดูแลหลังการขาย90วันนะครับผมบริการโอนฟรีนะครับผมจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับผมเครดิตดีเอารถได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมเครดิตดีเอารถได้เลยนะครับผมรถสภาพสุดสวยแบบนี้หายากนะครับผมคันนี้นะเครื่องให้ปีนะครับ สั拉คลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่น,นี้นะครับผมฝากกดติดตาม,มุณเกษร์ซึ่งเก็นรจ้บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องอยูทูบนายหมูกี้รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจในการตะคลิปต่อไปนะครับผมสหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่น,นี้นะครับผมครับขอบคุณครับผม